คนหาปลา คนหาปลาหัวเราะเสียงดังกึกก้อง <laughs> ถูกของเธอนะพ่อหนุ่ม มันเป็นเกมแห่งการรอคอย โลกรอการให้จากเรา ในขณะที่เราก็รอการให้จากโลกเช่นกัน มันเป็นเกมแห่งการรอคอยอย่างแท้จริง การตกปลาก็เป็นเกมแห่งการรอคอยไม่ใช่หรือฮะ ใช่ มันเคยเป็น จนกระทั่งฉันกลายมาเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้นนั่นแหละ แล้วคุณมีความมั่งคั่งอะไรบ้างฮะ ฉันเป็นเจ้าของร้านค้าปลีก เห็นสิ่งที่ฉันสวมใส่อยู่นี่ไหม รองเท้าคู่นี้ เสื้อนอกตัวนี้ ทั้งหมดมาจากร้านของฉัน วัสดุอย่างดี ฉันชอบใช้เวลากับพนักงานของฉันเหมือนกับที่ฉันใช้กับปลา นั่นคือสิ่งที่ฉันรัก และความมั่งคั่งที่ฉันมี แล้วเธอล่ะ ผมไม่ค่อยมีความมั่งคั่งหรอกฮะ คนหาปลาผิวปาก โลกกำลังรออยู่ กำลังคาดหวังอยู่ จากนั้นเขาก็เคาะด้านข้างของเรือจนเกิดเสียงดัง พร้อมพูดว่า เธอตาบอดหรือเปล่าพ่อหนุ่มน้อย ริชาร์ดรู้สึกเมาเรือขึ้นมาทันที ทั้งๆที่เรือไม่ได้ลอยอยู่ในทะเลสักหน่อย เขามองคนหาปลาและเตรียมพร้อมที่จะจดลงในสมุดบันทึกของเขา เธอต้องการจะค้นหาไม้งั้นหรือ นี่ไง มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่รอบๆตัวเธอ เธอกำลังนั่งทับมันอยู่ไงล่ะ เขาเคาะเรืออีกครั้ง ก๊อกก๊อก ริชาร์ดอดสังเกตไม่ได้ว่าเรือลำนี้ค่อนข้างเก่าและโทรมมากสำหรับเจ้าของที่ได้ชื่อว่าเป็นคนมั่งคั่ง ไม่ใช่ฮะ ที่คนจัดสวนและผมหมายถึงก็คือไม้จากต้นไม้ฮะ ผมกำลังมองหาไม้จากต้นไม้ คือผมกำลังมองหาวิสัยทัศน์ของผมนะฮะ ฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ถ้าเธอสัญญาว่าจะตั้งใจจับปลามาให้ได้สักหนึ่งตัว คนหาปลาเปลี่ยนเรื่องคุย ได้สิฮะ ริชาร์ดตอบตกลง ถ้าอย่างนั้นเธอเอานี่ไป คนหาปลาดับเครื่องยนต์และยื่นคันเบ็ดตกปลาให้ริชาร์ด เอาละเรามาเริ่มตกปลากันได้เลย ผมไม่คิดว่าคุณจะหมายถึงการจับปลาจริงๆ คุณอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ ว่าทำไมผมจึงจะต้องจับปลาด้วย ริชาร์ดถาม เธอควรเริ่มคำถามที่ดีกว่านี้นะพ่อหนุ่ม เหตุผลแรกที่เธอต้องใช้คันเบ็ดตกปลาก็เพราะว่า การที่เรารู้แต่ไม่ทำมีค่าเท่ากับยังไม่รู้ และเหตุผลที่สองก็คือ มันใกล้จะถึงเวลาพักเที่ยงแล้ว และฉันหิวเสียด้วย ริชาร์ดรับคันเบ็ดมาถือไว้และจดข้อความด้วยมืออีกข้าง 12 รู้แต่ไม่ทำมีค่าเท่ากับไม่รู้ เขารู้สึกว่ายิ่งได้เรียนรู้มากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหมือนไม่รู้อะไรเลย ริชาร์ดจึงตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาควรจะลงมือทำให้มากขึ้น เขาวางสมุดลงและถาม ผมควรใช้อะไรจับปลาฮะ เธอเลือกเองสิ คนหาปลายื่นกล่องที่มีเบ็ดตกปลาหลายสีสันให้ ริชาร์ดเลือกอันที่เขาชอบมากที่สุด ผมขออันนี้ฮะ คนหาปลานั่งนิ่งไม่ขยับเขยื้อน เขาได้แต่นั่งดูแม่น้ำ ริชาร์ดนั่งรออยู่สักครู่จึงถามว่า เบ็ดตัวไหนใช้งานได้ดีที่สุดฮะ โอ้ ฉันนึกว่าเธอจะไม่ถามซะแล้ว ลองใช้ตัวนี้ดูสิ คนหาปลาหยิบเบ็ดตกปลาที่ดูเหมือนตั๊กแตนสามขา แล้วนำมาติดกับคันเบ็ด คราวนี้ลุกขึ้นยืน ดึงคันเบ็ดมาข้างหลังอย่างนี้แล้วก็ สายเบ็ดพุ่งไปข้างหน้า และตัวเบ็ดก็ตกลงไปในน้ำ คราวนี้ค่อยๆดึงสายกลับมาริชาร์ดทำตาม แล้วก็ต้องตกใจเมื่อสายเบ็ดตึงในทันที เขาออกแรงดึงสายกลับมาแรงขึ้นทุกที ในขณะที่เขาต้องการความช่วยเหลือ คนหาปลากลับทิ้งเขาไว้คนเดียวและเดินลงไปที่ห้องพักใต้ท้องเรือ ช่วยผมด้วยฮะ ริชาร์ดตะโกนเรียกในขณะที่ปลาโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำช่วยผมด้วย คนหาปลากลับมาพร้อมกับตะกร้าหนึ่งใบและดึงปลาขึ้นจากน้ำ สวัสดีแซลลี่ ดีใจที่ได้เจอกันอีก ทักทายริชาร์ดหน่อยสิ เขาจับปลาพยักหน้ากับริชาร์ดและตัดสายปล่อยปลากลับลงสู่น้ำ แล้วแซลลี่ก็ว่ายน้ำหนีไป คุณรู้จักปลาตัวนั้นด้วยหรือฮะ แค่ล้อเล่นเท่านั้นเอง แซลลี่คือชื่อภรรยาของฉัน ตอนนี้ถึงเวลาทานอาหารกลางวันแล้วล่ะ